สวัสดีครับพบกับผมอนุมา Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการดูรหัสผ่านอีเมลนะครับ หรือว่าเราจะดูรหัสอีเมลที่เราลืมไปนะครับทำยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ หลายคนอาจจะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ก็หลายคนนะครับจำอีเมลได้แล้วลืมรหัสผ่านนะครับ ก็หลายคนก็จะมากดตรงนี้นะครับ หากลืมรหัสผ่าน ซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาตรงที่ว่าเบอร์โทรศัพท์ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่าจำเบอร์ตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ ก็เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณสามารถใช้ช่องทางนี้ได้นะครับ เรามาดู ก็กดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะแนะนำเป็น Google Chrome นะครับ เป็นแอปนี้ ตรงนี้นะครับ Google Chrome กดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงจุด 3 จุดด้านขวามือนะครับ กดไปแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่าตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาให้เจอคำว่ารหัสผ่านกดเข้าไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วมาหาดู Gmail ที่เราต้องการดูรหัสผ่านนะครับ ทีเนี้ยมันจะมียัน Apple ID เลยนะครับ อะไรที่เราเคยใช้งานใน Google นะครับ ที่เรากดจำรหัสผ่านไว้นะครับ มันจะมีอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Garena อะไรมีอยู่นี้หมดเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตรงเนี้ยผมกดเข้าไป ผมเจอแล้วนะครับ ผมก็กดเข้ามาเลย ทีเนี้ยเวลาเราจะกดรูปตานะครับ ตัวเนี้ยมันไม่สามารถดูได้ ทีเนี้ยดูไม่ได้นะครับทำยังไงให้มันดูได้นะครับ เราต้องไปตั้งค่าล็อกหน้าจอนะครับ ตั้งค่าล็อกหน้าจอ ในตรงนี้ ตั้งค่าปุ๊บแล้วก็ตั้งค่าและรหัสตรงนี้นะครับ คุณจะตั้งเป็นล็อกแบบสแกนนิ้ว หรือว่าล็อกแบบตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็กลับมา ทีเนี้ยมากดรูปตา กดรูปตาตรงนี้ปุ๊บ คุณก็ต้องใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอของคุณนะครับ กดใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยตกลงปุ๊บก็จะเจอรหัสอยู่ตรงนี้ขึ้นโชว์ให้คุณดูเลยนะครับ ก็แค่เข้าไปตั้งค่ารหัสล็อกหน้าจอเฉยๆครับ ปกติของมือถือทั่วไป หรือว่า iPad ทั่วไป ก็ตั้งค่าล็อกหน้าจอละเวลาคุณกดรูปตาปุ๊บมันก็จะให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอนะครับ คือความปลอดภัยนั่นแหละแล้วก็จะเห็นรหัสผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการดูรหัสผ่านนะครับ หลังจากที่คุณลืมเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้ในอีเมลนะครับ ก็สามารถดูในช่องทางนี้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวเกมเมอร์หรือว่าชาวโซเชียลมีเดียนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ